สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานจรัญสนิทวงศ์นะครับผม ซอยบางขุนศรีนะครับ มีการติดตั้งรั้วไฟฟ้าครับผม ซึ่งที่นี่เนี่ยเราใช้รั้วไฟฟ้ายี่ห้อ Nemtek นะครับ ลวดที่เดินก็จะเป็นลวดลักษณะของ หก เส้นนะครับ ในการเดินติดตั้งในคราวนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ เราก็จะมีป้ายนะครับ บอกไว้เป็นระยะนะครับ เพื่อแจ้งเตือนผู้ที่จะบุกรุกในการเข้าไปในพื้นที่นะครับ ซึ่ง มีผู้ใดเนี่ยเจตนาจะเข้าไปเนี่ยก็แสดงว่าเจตนาไม่ดีในการเข้าไปในพื้นที่ของลูกค้านะครับ โอเค วันนี้เราพามาดูพื้นที่หน้างานกันครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้างาน เป็น แนวรั้วนะครับ ของลูกค้าจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ อยู่ในพื้นที่ ซอยลึกเข้ามานะครับ ในแต่ละช่องนะครับ เราก็จะมีลูปนะครับ ติดตั้งเอาไว้นะครับ เพื่อกัน การใช้กระสอบนะครับพาดเข้าไปในพื้นที่นะครับ หรือว่ามีการกดทับเส้นลวดเนี่ยก็ตัวลูปที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะช่วยแจ้งเตือนนะครับ ป้องกันนะครับ คือระบบรั้วไฟฟ้าเองเนี่ยของเราเนี่ยเป็นระบบมาตรฐานนะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะไปโดนลวดนะครับ หรือว่า ลวดขาดนะครับ อะไรพวกนี้จะมีไซเรนร้องแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งการแจ้งเตือนของไซต์ที่นี่เนี่ยก็จะแจ้งเตือนผ่านทางมือถือลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวก ระบบการแจ้งเตือนผ่านมือถือนะครับ ลูกค้าสามารถจะทำการเปิดปิดระบบนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนให้ทราบโดยทันที ครับผม เหล็กที่ใช้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับป้องกันสนิม นะครับของเราใช้สแตนเลส ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาค้ำไม่ว่าจะเป็นตัว เสารั้วนะครับใช้สแตนเลสหมดเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นแนวด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะทั้งนี้ทั้งหมดนะครับสแตนเลสทั้งหมดนะครับแล้วก็ลวดที่ขึงก็หกเส้นนะครับ สังเกตฝั่งนู้นเขาจะเป็น ขวดแก้วนะครับป้องกัน แต่ของเราจะใช้เป็นรั้วไฟฟ้านะครับก็ลองดูว่าโจรจะเข้าฝั่งไหนนะครับ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับก็อยู่กันแบบ แบบเงียบๆนะครับ จะเป็นเชิงเป็นเขตป่าแค่โซนตรงนี้แต่เขาก็เริ่มที่จะมีการปลูกสร้างแล้ว นะครับจะมีป้ายแจ้งเตือนเป็นระยะนะครับมีห่วงกัน กันกระสอบครับ ในงานก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจระบบรั้วไฟฟ้านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ส่งแบบเข้ามาให้ดูครับว่า พื้นที่เราเนี่ยความยาวเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถจะประเมินราคาค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าดูก่อนได้นะครับไม่ติดไม่เป็นไรนะครับหรือสะดวกให้เข้าไปเซอร์เวย์หน้างานก็ยินดีครับ ไปได้ทั่วทิศครับทั่วไทยเลยนะครับแค่ติดต่อเข้ามาเราก็มีบริการนะครับวิ่งสำรวจหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาครับ ระบบที่นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับวันนี้ก็น่าจะส่งมอบงานได้ ครับผมประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม